ดวงชะตาวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความอดทน ความรับผิดชอบ และความทุกโศก โดยธรรมชาติแล้ว ท่านเป็นคนที่มีความอดทนสูงอยู่แล้ว แต่ในวันโลกาวินาศนี้ ภาระที่ท่านแบกอยู่อาจรู้สึกหนักหนาสาหัสเป็นทวีคูณ วันนี้จึงเป็นวันแห่งการปลงและปล่อยวางภาระที่ไม่จำเป็น เพื่อให้ท่านสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง การงาน ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานที่เคยมีอยู่ อาจดูเหมือนจะแก้ไขไม่ได้ในวันนี้ ความล่าช้าจะเกิดขึ้นในทุกขั้นตอน อย่าเพิ่งท้อแท้ใจ นี่คือบททดสอบความอดทนของท่าน ควรใช้เวลานี้ในการวางแผนระยะยาว หรือจัดการกับงานโครงสร้างที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ เช่น การจัดเก็บข้อมูล หรือการวางระบบงาน การเงิน เป็นวันที่ต้องระมัดระวังเรื่องหนี้สินและภาระผูกพันระยะยาวเป็นพิเศษ หลีกเลี่ยงการก่อหนี้ใหม่โดยเด็ดขาด การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่ต้องใช้เวลายาวนานกว่าจะเห็นผลควรพักไว้ก่อน วันนี้เหมาะกับการทบทวนภาระหนี้สิน และวางแผนการชำระคืนให้มีประสิทธิภาพ ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจรู้สึกตึงเครียด และเต็มไปด้วยภาระความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง อาจรู้สึกเหมือนความรักกลายเป็นภาระมากกว่าความสุข ควรหาเวลาพูดคุยกันถึงปัญหา และแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกัน คนโสดอาจได้พบเจอกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ มีภาระ แต่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ช้า และเต็มไปด้วยอุปสรรค สุขภาพ ระวังอาการเจ็บป่วยเรื้อรังที่อาจกำเริบขึ้นมา โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับกระดูก ข้อต่อ และกล้ามเนื้อ ความเครียดสะสมอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า และหมดพลัง ควรหาเวลาพักผ่อนอย่างจริงจัง และหลีกเลี่ยงการทำงานหนักเกินกำลัง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความรู้สึกสิ้นหวังและมองโลกในแง่ร้าย คืออุปสรรคที่อันตรายที่สุดในวันนี้ พลังงานของวันโลกาวินาศจะยิ่งขยายความรู้สึกด้านลบของดาวเสาร์ให้รุนแรงขึ้น ท่านต้องใช้สติและความอดทน เพื่อประคองจิตใจไม่ให้จมดิ่งไปกับความทุกข์ แนวทางปฏิบัติ ทำบุญด้วยการสร้างหรือซ่อมแซมศาสนสถาน เช่น โบสถ์ วิหาร หรือบริจาคที่ดินให้วัด นอกจากนี้ การทำบุญลงศพ หรือช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ก็เป็นการแก้เคล็ดที่ดีเยี่ยมสำหรับดาวเสาร์ สวมใส่เสื้อผ้าสีดำหรือสีม่วงเข้ม เพื่อเสริมพลังแห่งความมั่นคงและอดทน